สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชวนคิดชวนคุย ของมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับ วันนี้ตรงกับวัน ที่ 22 นะครับวันที่ 21 นะครับ เดือนมีนาคมพุทธศักราช 2557 นะครับวันนี้เป็นวันที่คนไทยได้รับทราบ ข่าวซึ่งต้องถือว่าไม่เป็นมงคลเลยนะครับสำหรับประเทศไทย ก็คือข่าวของการที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นนะครับ ได้ถือว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น ไม่ถูกต้องด้วยรัฐธรรมนูญนะครับขัดรัฐธรรมนูญและก็ให้ถือเป็นโมฆะนะครับซึ่งลักษณะอย่างนี้นะครับน่าเป็นห่วงมาก นะครับผมเองก็มานั่งนะเป็นกังวลอยู่เหมือนกันนะครับว่า สัญญาณอย่างนี้ไม่ใช่สัญญาณที่ดีสำหรับประเทศชาตินะครับ ในเมื่อตกลงกันด้วยกฎกติกาไม่ได้แล้วก็ใช้อำนาจกันอย่างไม่บรรยะบรรยังนั้นนะครับ มันก็คงจะต้องสู้กัน นะครับทีนี้ผมมีทฤษฎีสมคบคิดนะครับ conspiracy theory เนี่ย ซึ่งก็ต้องไปพิสูจน์กันว่าจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับเอามานำเสนอให้พี่น้องแล้วก็ให้ข้อคิด เล็กๆน้อยๆในเชิงการเมือง นะครับ หัวข้อวันนี้นะครับช่างหัวมันช่างหัวใคร ก็ช่างหัวมึง นะครับ จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องอย่างไรไม่ทราบแต่ว่านะดลใจให้คิดถึงประเด็นเหล่านี้นะครับ เราไปดูกันนะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ นะครับ เรื่องของ รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งพยายามที่จะนะครับ ต่อสู้อันเป็นเนี่ยถ้าไล่ไปแล้วย้อนตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อปี 49 นะครับทางฝั่งตระกูลชินวัตรจะว่าระบอบทักษิณระบอบประชานิยมนะครับ พวกนี้เนี่ยก็ได้ต่อสู้กับอีกฝั่งหนึ่งซึ่งล้มอำนาจดร.ทักษิณ นะครับพี่น้องคงจะทราบดีนะครับ ก็ประชานิยมนี่เป็นอุปสรรคนะครับเป็นสิ่งที่เลวร้ายในสายตาของอีกฝั่งที่เขาล้มนะครับฝั่งนู้นถ้าผมจะใช้ชื่อก็คงจะเป็นราชานิยม นะครับเราก็จะเห็นว่าราชานิยมนั้นก็พยายามจะเอานะ ยึดอำนาจเสร็จก็ให้รัฐบาลที่องคมนตรีนะครับ สุรยุทธ์จุลานนท์ขึ้นมาเป็นนายกอยู่ไม่ไหวก็ต้องเลือกตั้งเลือกตั้งเสร็จก็แพ้ทางฝั่งของรัฐบาลประชานิยม สมัครขึ้นสมชายขึ้นอยู่ได้ไม่นานนะครับไม่ถึง2 ปี นะครับก็โดนล้มนะครับ ล้มโดยใครโดยตุลาการนะครับเสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับเขาก็ดันอภิสิทธิ์ขึ้นมาโดยวิธีการพิเศษในค่ายทหารนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ตอนช่วงนั้นก็คือราชานิยมขึ้นมาเต็มๆนะครับพยายามจะทำลายล้างนะประชานิยมจะลบชื่อดร.ทักษิณออกไปให้ได้ แล้วก็ที่สุดแล้วประชาชนก็ลุกฮือขึ้นมาแล้วก็ฆ่ากันตายมากรัฐบาลก็อยู่ไม่ได้นะครับ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ปุ๊บปรากฏว่าคุณยิ่งลักษณ์ได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่ง ก็จะพยายามพัฒนาประเทศใช้ลักษณะดันประเทศไปใช้ฝีมือในการคิดโครงการการปฏิบัติหน้าที่ตามแบบที่ พี่ชายนะเคยทำมาก่อนสำเร็จคือคุณทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ตอนนี้ก็พยายามจะคิดจะทำเต็มที่ครับโครงการ แผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่ง 2.2 ล้านล้านโครงการจัดการน้ำอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ก็ 3.5 แสนล้านนะครับ ปรากฏว่าจอดสนิทครับไม่ต้องแก้ว สภาจอดสนิท รัฐบาลคณะรัฐมนตรี วันนี้ไม่สนิทก็เหมือนสนิท ระบบการเลือกตั้งซึ่งประชาชนจะมีอำนาจแสดงอำนาจของตัวเอง โดนจอดสนิทอีกแล้วครับวันนี้แล้วประชาชนเหลือทางเลือกอันใด นะครับนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมต้องมานั่งคิดนะครับทีนี้พอขึ้นต้นเปรียบเทียบคำว่าประชานิยมกับราชานิยมนะผมก็เลยนะเกิดความคิดเพิ่มเติมต่อไปว่า แล้วโครงการที่เด่นๆของทางด้านราชานิยมเนี่ยมีอะไรบ้าง คิดอะไรไม่ออก นะครับ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยพระมหากษัตริย์ท่านไม่ได้ไปเน้นโครงการนู้นโครงการนี้นะ แต่ที่เราเห็นชัดๆเนี่ยโครงการช่างหัวมัน ผมไม่ได้พูดมั่วๆนะครับ นี่เรามาพูดมาดูกันเลยว่าโครงการช่างหัวมันเนี่ยนะครับ ในระยะ ใกล้ๆเนี่ยนะครับ ในหลวงได้เสด็จไปโครงการนี้ บ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่การเมืองกำลังนะเข้มข้นในช่วงที่ โครงการพัฒนาแบบสมัยใหม่แบบประชานิยม แบบทุนเสรีนะโลกาภิวัตน์ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นถูกสกัดกั้นลงไปเนี่ยเราจะเห็นว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเราเนี่ยได้เสด็จบ่อยมาก ผมจะพาท่านไปย้อนอดีต แล้วก็โปรดทราบนะครับวันที่ 21 นี้นะครับเวลา 11.11 น.นะครับ เสด็จโครงการช่างหัวมันนะครับ วันนี้ วันที่ศาลรัฐธรรมนูญฟันฉับว่าเลือกตั้งโมฆะแล้วพระองค์ซึ่งเป็นประมุขของประเทศยิ้มอย่างมีความสุขมาก ย้อนไปนะครับเมื่อฝนเริ่มตั้งเขา การเมืองเริ่มตั้งเขาหายนะ เมื่อปลายเดือนที่ปลายปีที่ผ่านมานะครับ ผมย้อนไปไม่มากเอาเฉพาะเอาช่วงที่การเมืองเข้มข้นสภาอยู่ไม่รอดแล้วนะครับม็อบออกมาแล้วเนี่ยวันที่8เดือนพฤศจิกายนครับท่านเสด็จนะครับ ตามต่อไปนะครับ ช่วงเกิดเหตุการณ์สำคัญมีการเคลื่อนพลเข้ากรุงเทพ ต้องวันนั้นเนี่ยนะครับ ยุบสภาไม่พอจะต้องล้มระบอบทักษิณจะต้องล้มสภา นะเป็นนายกอยู่รักษาการก็ไม่ได้ต้องออกไปให้หมด นะครับรุนแรงมากๆนะครับ พระมหากษัตริย์ออกมาแล้วครับ 15 ธันวา ไปอีกแล้วครับโครงการช่างหัวมัน นะครับ ขึ้นต้นปีใหม่ นะครับปรากฏการจะชัตดาวน์แบงคอกเนี่ยยึดสภายึดกรุงเทพ นะครับจะทำทุกอย่างการประกาศนั้นเรียกว่าเอาให้จบ นะครับ ก็ได้รับสัญญาณนะเริ่มต้นปีใหม่เลยด้วยการเสด็จโครงการช่างหัวมัน นะครับ เข้ามาช่วงเดือนมีนาคม ช่วงนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่ม็อบมันพีคสุดๆแล้วนะครับขึ้นมาถึงหลักหลายแสนเนี่ยเขาก็อ้างกันเป็นว่า10 ล้านเนี่ยนะครับ5 ล้าน10 ล้าน ก็ปรากฏว่ามาถึงเดือนมีนายังไงก็ล้มรัฐบาลไม่ได้หาข้อกฎหมายไปล้มก็ไม่ได้จะใช้ทหารล้มก็ไม่ได้ นะครับก็เลยเริ่มมีการที่เอาทหารเข้าไปอยู่ในกรุง นะครับเอาม็อบไปไว้เป็นที่เป็นทางแล้วก็เปิดทางให้ตุลาการวิบัติทำงาน นะครับ หลังจากนั้นการชงต่างๆการรับเรื่องต่างๆนะครับองค์กรที่อยู่นิ่มๆนิ่มๆมาตลอดเนี่ยอย่าง ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเริ่มปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็มาขมวดกันนะครับ ลงแทรกกันแล้วคราวนี้จะเป็นเรื่องของตุลาการ เพียวๆม็อบลดความสำคัญลงไปแต่ยกเว้นเสื้อแดงจะพาคนเข้ากรุงเขามีม็อบซึ่งติดอาวุธรออยู่แล้ว นะครับแล้วก็ที่สำคัญทหารที่ถือบังเกอร์อยู่เขาก็จะอ้างความมั่นคงของชาตินะครับอ้างความจงรักภักดี รอป้องกันในกรุงเทพ นะครับ ผมอาจจะเป็นคนนะขี้สงสัยนะแล้วก็อาจจะหาเรื่องหาราวไปว่าคนนั้นคนนี้พี่น้องไม่ต้องเชื่อผม แต่มันจะบังเอิญอะไรขนาดนี้ครับ มันบังเอิญอะไรขนาดนี้แม้กระทั่งชื่อเนี่ยช่างหัวมันเนี่ย นะครับแล้วบังเอิญในตาช่างเนี่ยเป็นเรื่องของตุลาการซะด้วยนะ เราไม่รู้ นะครับโครงการนี้เริ่มต้นปี52เดือนสิงหานะครับ ตั้งแต่52 53มานี่พี่น้องก็เห็นนะครับ สมชายสมัครโดนไปนะครับ อภิสิทธิ์ได้ขึ้นมานะครับ แล้วตุลาการนี่แหละก็ยุบพรรคไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ยุบพรรคฝั่งที่ไม่ใช่พรรคของราชานิยมนะราชานะ นั้นพรรคของประชานิยมนั้นโดนยุบไปโดนไม่รู้กี่พรรคแล้วนะครับแต่วันนี้ไม่รู้ว่าพรรคเพื่อไทยจะเหลืออยู่หรือเปล่า ก็เลยเกิดคำถามว่าไอ้ช่างแม่งมึง ช่างโคตรมึงช่างหัวมึงช่างหัวมันทั้งหลายเนี่ย นะครับมันจะพูดกันแล้วก็พูดในชื่อเนี่ยจริงๆอาจจะเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้ล่ะแต่ผมคิดว่าประเทศไทยปล่อยเป็นอย่างนี้ไม่ได้ จะให้ประชาชนต้องไปหาเครื่องช่างของประชาชนมาเองหรือเปล่า นะครับผมก็พยายามจะนึกทางออกให้นะครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าประชาชนต้องลุกมาแล้วเนี่ยมันมีทางออกอันใดเหลืออยู่บ้างนะครับ นี่คงเป็นนะครับ French model นะครับ ฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสโมเดลนะครับเอาแบบไทยๆต้องหาเครื่องชั่งอย่างนี้ใช่ไหม นะ ช่างแม่งมึงช่างโคตรมึงช่างหัวมึงเอาอย่างนั้นไหม หรือจะเอาแบบอารยะหน่อย แบบอังกฤษแบบญี่ปุ่นเขาไหม นะครับ จัดสรรอำนาจต่างๆให้มันอยู่เข้าที่เข้าทาง นะครับอย่าละโมบโลภมากในเรื่องอำนาจอย่าให้อำนาจมาใช้เปรอะอย่ามากดหัวประชาชนใกล้ชิดกับประชาชนทำให้ประชาชนเขารักเขาใคร่ทำตัวให้มันพอเพียงสมชื่อ หรือจะเอาแบบหรูหน่อย British Model ก็เขาก็อยู่แบบร่ำรวยอยู่อย่างดีประเทศชาติพัฒนานะ เป็นที่น่าเกรงขามของผู้คนทั่วไป นะครับก็ยังอยู่ได้นะครับ แต่ว่าอำนาจก็จำกัดเหมือนกันสำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็เรื่องของระเบียบทางการเมืองเขาไม่เละอย่างบ้านเราไม่มีตุลาการอย่างบ้านเรา หรือจะเอาแบบอารยะหน่อยเอเชียแบบภูฏานไหม นะครับ เคารพประชาชนทำตัวใกล้ชิดกับประชาชนเน้นความรักเน้นความดีจริงๆเน้นศีลธรรมจริงๆนะครับ ไม่ต้องร่ำรวยล้นฟ้า ไม่ต้องมีอำนาจมหาศาลไม่ต้องให้ใครเอาอำนาจไปใช้เปรอะประไม่ต้องมาวุ่นวายกับการเมือง ให้ประชาชนตัดสินใจเลือกได้ว่าจะเอาต่อหรือไม่ กล้าไหม กล้าไม่กล้าไม่รู้ หรือจะเอาแบบเนปาลโมเดลไหมผมได้เสนอไปแล้วนะครับ เมื่อประชาชนเขาไม่ยอม เมื่อความคิดแบบประชาธิปไตยมันไปต่อไม่ได้เกิดลัทธิเหมาเข้ามาแทรก เกิดการล้มศักดินาชี้เป้าไปที่ล้มสถาบันกษัตริย์ ต่อสู้กับอำนาจทหารกันแบบเผชิญหน้าไม่ต้องกลัวกันแล้วเอาอำนาจของประชาชนป่ามาล้อมเมือง เมื่อประชาชนลุกขึ้นมาแล้วเต็มที่แล้ว เมื่อเขาชนะเขาย่อมมีสิทธิ์ที่จะขับไล่กษัตริย์ลงไปเป็นสามัญชนธรรมดาจัดการกับระบบทหารวันนี้อาจจะยังไม่ลงตัว นะครับแต่สำหรับประเทศไทยนั้นถ้าถึงวันสำคัญมาแล้ว มันคง <coughs> ไม่ช้าเหมือนทางประเทศ เนปาลนะครับ <coughs> ทางเลือกในสังคมไทยนั้นมันไม่ได้มี น้อยนะครับที่จริงมันก็เลือกได้ถ้าจะทำให้มันดีแต่วันนี้ปล่อยให้เกิดความสูญเสียกัน นะครับ ชนิดที่ <coughs> มันเกินที่จะยอมรับกันได้นะครับ ใช้อำนาจกันแบบไม่บรรยะบรรยังไม่มีหิริโอตตัปปะ นะครับในเมื่อ นะท่าน ยืนยันที่จะใช้อำนาจเผด็จการ ในอีกกระแสหนึ่งนั้นนะครับ เขาก็ต้องต่อต้านขึ้นมา วันนี้มันมาถึงจุดที่ฝั่งที่มีอำนาจมาตลอดประชาชนให้เกียรติ ใช้อำนาจแบบมุทะลุ นะครับ แล้วกลไกที่ลุกขึ้นมาใช้อำนาจกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆที่พยายามจะอิงอำนาจ นะครับซึ่ง เราจะไปโทษสถาบันเดียวไม่ได้มันเกี่ยวกันทั้งหมดเนี่ยก็ไม่มีความบรรยะบรรยังไม่รักษาจรรยาบรรณของวิชาชีพนะครับไม่มีความเกรงอกเกรงใจประชาชนไม่อับอายสายตาชาวโลก เมื่อเป็นกันอย่างนี้ จะเอายังไงครับ ท่านบอกว่า ช่างหัวมัน แต่ปัญหาก็คือว่า ประชาชนไม่ใช่หัวมันนะครับ ประชาชนมีความคิดมีความรู้สึกมีความต้องการมีการพัฒนาทางหัว ไม่ใช่หัวมัน ท่านจะไปช่างหัวมัน ท่านจะไม่สนใจใครท่านจะทำลายใครเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าทำลายประเทศชาติทำลายประชาชนทำลาย ระบอบการปกครองหลักการปกครองแบบประชาธิปไตยซึ่งประชาชนเขาเข้าใจว่ามันดีและทั่วโลกเขาก็ยอมรับนั้นนะครับผลสะท้อนกลับมันมีแน่ จะลงเอยอย่างไรนั้นนะครับ ช่างหัวมันช่างหัวใคร ระวังเดี๋ยวจะโดนช่างหัวมึงนะครับสวัสดีครับ